สวัสดีผู้ติดตามช่องจัตุรัสออยล์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมารีวิวตัวขันกรองนะครับ ที่ผมใช้มีอยู่สามแบบนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็คือเป็นแบบ สามขานะครับ แบบยึดนะครับ ยึดกรองนะครับ อันนี้ก็ จะหมุนเข้าหมุนออกแบบนี้นะครับใช้ ทุกสามตัวนะครับ ใช้ประแจนะครับ ใช้ประแจตัวนี้นะครับ ตัวก๊อกแก๊กนะครับ ก็สวมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้เลยนะครับ อันนี้กรองนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็หมุนเข้าแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าหมุนออกก็ อ่าก็ต้องให้มันหมุนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่หมุนออกคือฝั่งนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจำราคาไม่ได้นะครับ ราคาประมาณไม่ไม่ถึงร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ราคาไม่ถึงร้อยบาทนะครับ อ่า ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ผมซื้อมาสามร้อย สองหรือสามร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ อันนี้มันจะมีสปริงนะครับ อ่า อ่าตัวนี้ก็จะมีเขี้ยวนะครับ มีเขี้ยว มีเขี้ยวหยักนะครับ ตัวนี้มันจะสะดวกนะครับ ส่วนมากผมจะใช้ตัวนี้นะครับ อ่าตัวสะดวกก็คือแบบมันก็จะล็อกนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอา ด้ามประแจใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่มันก็จะหมุนออกแบบนี้นะครับ หมุนเข้า อ่า หมุนเข้าก็แบบนี้นะครับ ก็คือสามารถ มันสามารถหมุนได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะครับ คือเนี่ยแบบนี้ครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสปริงก็สะดวกนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายนี้แบบโซ่นะครับ แบบโซ่นี้ผมซื้อมานานแล้วครับจำไม่ได้นะครับ ก็ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ แบบโซ่คือล็อกแบบนี้นะครับ อ่า ใช้โซ่ล็อกแล้วก็หมุนนะครับ อ่า แล้วก็หมุนแล้วก็ใช้ อ่า ด้ามบล็อกนะครับ เสียบเข้าไปครับ นี่แล้วก็หมุนนะครับ อันนี้ก็หมุนออกนะครับ ถ้าหมุนเข้านะครับ หมุนเข้าก็ต้อง กลับด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะแบบ หมุนมาฝั่งนี้นะครับ นี่หมุนเข้านะครับ นี่นะครับ หมุนเข้าแบบนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ที่ผมใช้บ่อยๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่แจ้งไปนะครับ เพราะตัวนี้มันมีสปริงนะครับ แล้วก็สามารถหมุนเข้าหมุนออกได้เลยนะครับ อ่า หมุนมันก็จะ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็สะดวกนะครับ ตัวนี้ก็จะ ซื้อมาใช้ก็ ตอนแรกซื้อตัวนี้มาใช้นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะก็พอขันได้นะครับ แต่ไม่มีสปริงนะครับมันก็จะ ถ้ากองที่อยู่ข้างล่างนะครับที่อยู่แบบนี้นะครับ ฮะตัวนี้นะครับ มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ มันมันชอบร่วงนะครับแบบนี้ก็จะ ยึดเข้าได้เลยนะครับเพราะมีสปริงล็อกนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ไม่ร่วงนะครับ แล้วก็แบบโซ่นะครับแบบโซ่ก็จะเปลืองเนื้อที่นะครับเวลาหมุนข้างล่างนะครับอ่าตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะไปไปโดนกับส่วนอื่นนะครับ บางทีอาจจะหมุนลำบากนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่า กองที่ขันไม่ออกนะครับ กองที่แน่นมากนะครับบางทีอ่าร้านหรือว่าศูนย์ เขาขันกองมาแน่นก็ให้ใช้แบบโซ่นะครับ อ่าให้ใช้แบบโซ่นะครับ เพราะว่าแบบนี้ สองแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะขันไม่ออกอยู่แล้วนะครับแบบนี้ก็จะ อ่า อาจจะ จับจับไม่ถนัดนะครับมันก็อาจจะจับได้แค่นิดเดียวนะครับจับได้แค่นิดเดียวนะครับ ก็ใช้ตัวเนี้ยล็อกนะครับอาจจะล็อกส่วนไหนก็ได้นะครับล็อก อ่าตรง ใกล้ๆกับเครื่องก็ได้แบบนี้นะครับมันก็จะมีความ ขันได้มากกว่านะครับมีแรงขันได้มากกว่านะครับ ก็สามารถไปเลือกใช้ดูนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งครับก็คือแบบถ้วยนะครับแบบถ้วยก็คือ อ่า มันจะเป็นเบอร์เฉพาะของมันนะครับก็คือครอบ ที่กรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ แล้วก็ขัน นะครับก็ขันนะครับที่ผมไม่ได้ซื้อมาใช้เพราะว่า ถ้าสมมติว่าลูกค้ามาเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องก็จะ ใช้แบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ากรองมัน มีหลายขนาดนะครับถ้าซื้อแบบถ้วยมามันก็จะต้องซื้อหลายชิ้นนะครับ ครับสำหรับการรีวิว ตัวขันกรองน้ำมันเครื่องก็ รีวิวให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ